สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะครับผมมีไข่ค้างฮังนะครับ เป็นไข่ไก่แจ้หรือว่าไก่บ้านอ่ะ เวลามันไข่แล้วก็ลูกมันลงไปหมดแล้ว มันจะเหลือไข่ที่
มันจะค้างอยู่
ค้างรังอยู่ที่
ใช่
มันไม่เป็นตัว วันนี้ได้มานี่คุณผู้ชม
นี่แหละ อันนี้ไม่ได้กินนานมากเลยนะ
ไม่ได้กินนานเลย
ประมาณ2 เกือบ 3 ปีไม่ได้กินอ่ะ
โอ้ยเกือบ10 ปีแล้วพี่อะ
<laughs> เวอร์ แต่มันเป็นไข่ไก่แจ้นะ
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่ไข่เวียดนามใช่ป่ะ
ใช่
ที่มันเป็นไข่ค้างฮังแบบมีตัวเป็นตัวเลยอ่ะ
มันคนละสี
แต่อันนี้มันไม่เป็นตัวหรอกมันจะเป็นไข่แบบต้มปุ๊บมันระเบิดตูบ
เหรอ มันมีแก๊สอยู่ข้างในอ่ะ
ใช่กลิ่นมันก็ชูยหน่อย เนี่ยเห็นไหมกลิ่นมันก็จะเหมือนตดหน่อย
โอ้ยจะพูดอย่างนั้นดิ <laughs> ของกินนะ
<laughs> ขออนุญาตพูดมันเหมือนจริงๆคุณผู้ชม
โอเค
นั่นแหละเวลาเรากินปุ๊บแล้วก็ไป ผายลมใส่คนข้างๆก็โอเคอยู่
โอ้โห เขาจะด่า
<laughs>
<laughs> อุ้ยแต่สีสวยอ่ะ
ลองกินลองกินอร่อยนะ บางลูกมันเวลาต้มมันระเบิดในหม้อเลยตบเลย
มันมีแก๊สอยู่ข้างในอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับคุณผู้ชม
มันแกะยาก
ลองชิมหน่อยสิไม่ได้กินนานมากเลย
ของผมแกะยากมากเลยอ่ะ
อร่อย
มันติดเปลือก
ยิ่งเหม็นๆนะอร่อย
โอ้โห นี่มันเหม็นด้วยต้องย้ำเลยนะ
ใช่ต้องผมชอบเหม็นๆนะลูกเหม็นๆนะ
โอเค ทำไมของผมเป็นสีนี้อ่ะ
มันจะกระด้างๆหน่อย
ของพี่เกมสีขาว
อร่อย อร่อยเลยหอม
เหรอ
แล้วคุณจับ
กัดดูเอา
เฮ้ยมดเลยจุ่มไปเลยเกม เป็นไง อร่อยถูกใจแน่
แซ่บ
ตกใส่น้ำปลาเมื่อกี้เกมปิดเลยเขานี่
มันไม่เหมือนกันนะแต่ละลูก
อร่อยเลยคุณผู้ชม
อันนี้เหมือนไข่ปิ้งอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วไก่แจ้ เมื่อก่อนบ้านเลี้ยงไก่แจ้เยอะคุณผู้ชมเวลามันไข่มันรู้มันออกลูกมาเอ้ยออกไข่มาเป็น
บ้านผมก็เลี้ยงนะแต่ไม่ค่อยมีไข่อย่างนี้
มันออกไข่มาเป็น10 กว่าแล้วมันฟักไม่หมดอ่ะ มันเหลือไว้โอ้โหเอามาต้ม แตกตูบตูบตูบเลยนะหม้อ เหม็นกระบเนาะ
มัน
แต่ล้ำเด้นี่ลูกนี้เป็นสีเหลือง เมื่อกี้เป็นสีฟ้า สีเหลือง
ผมเหลืองอ่อยเลย นี่ ฟองนี้เหลืองมาก
พี่ว่าลูกฟองเนาะ บ้านเราอ่ะจะติดอะไรที่มันเป็นลูกเป็นแก่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยไหน
ได้ ต้องแกะตอนร้อนๆไหมมันถึงจะร่อนอ่ะ อันนี้มันเย็นแล้วมันไม่ค่อยร่อนเลยเปลือกมันอ่ะ
ร้อนกันไม่ได้ร้อนมือ ร้อนเย็นดีกว่า อร่อยกว่าที่มันเป็นตัว
อร่อยกว่า มันกว่าด้วย
ตอนนั้นที่มันดังๆอ่ะ
อันนั้น
กินกันให้มันได้อ่ะ
ผมทำใจกินไม่ค่อยได้นะมัน
สงสารมัน <laughs> มันเป็นตัว
ใช่ไม่ค่อยได้คุณผู้ชม แต่มันอร่อยนะแต่แค่มันรูปลักษณ์ไม่ค่อยน่ากิน
มันเป็นตัวเป็ดยังไง
ใช่ อันนี้น่ากิน
อันนี้คือลำเลย
เข้าท่าฮะ
สีนี้ก็มีไหม สีขาว สีเหลืองสีขาวสีฟ้า
อุ๊ยอันนี้น่ากินกว่ากินอันนี้ก่อน
นี่ถึงแม้มันจะมีไข่แดงแต่มันไม่ติดคอ
มันหนึบๆนะเนาะ มันหนึบๆมันไม่ฝืดอ่ะ
มันชอบตรงที่มันเหม็น เหม็นแบบเน่าอ่ะ มันได้อรรถรส
แต่อันนี้กินง่ายเพราะว่ามันไม่เป็นตัว กินง่าย
อร่อยมากเลยไข่แดงเนี้ย
หนังมัน
หอมพี่ยังเป็นไข่อยู่เลยอันนี้มันเน่าเน่านิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยชอบ
มันยุบยุบ มันไม่มีกลิ่นนะอันเนี้ย
นั่นแหละ อยากให้มันเน่าเน่าเละไปเลยอ่ะไข่แดงผสมไปเลยอ่ะ
มันลงตัว
โอ้โห เฮ้ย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 หางหางหาง
มันกลิ่นก็เข้านะ หมดแล้วออกไปก่อนออกไปก่อน ออกไปก่อน
มาแล้วก็มาศูนย์ที่อ่ะ นี่นนท์ นนท์ นี่คุณผู้ชมมีหลายรูปแบบ
เหมือนไข่อันนั้นน่ะไข่ที่เอามาทำยำอ่ะ
โอ้ เฮ้ย เนี่ยอย่างเงี้ยน่าอร่อยไหมนะ
ไข่แดงเค็มเหมือนไข่แดงเค็ม ขอทั้งน้อยให้ก่อนนะ
ไม่ได้หรอกมันเยิ้มเยิ้มเจ้า
มันมันมากเลยอ่ะ
ไข่แดงเยิ้มเนี่ย
อร่อย
แล้วแต่บุญวาสนาครับที่จะเจอครับ
<laughs> แล้วมันแกะโดนสีขาวผมอ่ะ ฟองนี้เป็นสีขาว นี่ไม่รวมกันเนี่ยนะเพราะว่าไข่แดงอยู่นี่อยู่เลย
นี่นนท์น่ากินก่อน
น่ากิน
นี่ ครึ่งหนึ่ง
ไอ้ที่มันเน่าเยอะๆนี่อย่างมันเลยนะ
อร่อย
มันหนึบๆเลย
พี่อยากเจอน้อยเยอะ
อันนี้ไม่ค่อยมันเนี่ยไข่ปกติ
อันนี้เหมือนไข่ยางมะตูม
มีหลาย texture
จะอร่อย หาเน่าก่อน ไม่เจอเน่านะ
นี่เขาเขียนอะไรไว้เนี่ย
น่าจะ อันนี้
ลองแกะดูที่ฟองนั้นอะ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เน่า เน่าด้านเลยเนี่ย
ด้านเลย นานสุดหรือเปล่าเขาเขียนไว้อะ
น่าจะ เนี่ย โอ้โห
พอผมเจออันที่เป็นไข่แดงเนี่ยฝืดคอเลย มันไม่รวมกับไข่ขาวเห็นไหม
ใช่
อันนี้ฝืด
แต่อันเนี้ยเน่าสุดๆเลยแหละอันเนี้ยดูดิ
แกะยากด้วย ติดเลย
กินเหม็นตุ๊บเลย เปลือกบางมาก
ไปเอาน้ำก่อนเด้อติดคอ
ลูกบางลูกที่มันยังไม่เป็นไข่อันนี้มันก็จะติดคอหน่อยเหมือนเรากินไข่ต้มธรรมดา แต่ถ้าลูกที่มันแบบเป็นแบบนี้คุณผู้ชม มันก็จะไม่ติดคอเลย มันเหมือนกับเป็นบางลูกก็เหมือนเรากินไข่ปิ้งเลย ไข่ปิ้งเลย
โอ้เกือบขีด ติดคอ อะไรเป็นไงอันนั้นอะ
เหม็นยังกระตด
<laughs> ปูดจะไม่น่ากินอ่ะ ชอบกินเนี่ย
นี่พักซีนี่ ลูกที่มันเหม็นอ่ะ
อันนี้เหมือนของพี่เกมันเมื่อกี้เลย นี่ สีอย่างเงี้ย
อร่อย
อะไร
ใช่ กินง่ายไม่แค้น
หนึบหนับเลยอันนี้
แต่ยังไม่ถูกใจพี่เท่าไหร่เพราะว่าพี่ชอบอะไรที่มัน เนี่ยพี่ชอบแบบ
คือมันยังไม่สุดทุกลูก
แบบเหม็นๆเลยอ่ะ
<laughs> มันยังไม่สุดทุกลูกเพราะว่าบางลูกมันยังมีแบบไข่แดงให้ยังเป็นแบบออกมาอย่างนี้อยู่ ยังไม่รวมมาไข่ขาว ตรง
นี่เขาเรียกว่า
เน่าๆสุดๆเลยนะ ตอนยังไม่สุกมันไม่น่ากินเนาะกลิ่นมันแรงมากเลยนะไข่แบบเนี้ย
ผมเคยไปจับนะผู้ชมเวลา ไปเอาจากรังมาแตกคามือ ไปดิ้นนะไปโดนมันนะ
หงายท้องเลยแหละ
มันเป็นแก๊ส
เป็นแก๊ส
เอ้ย
ไม่งั้นเขาไม่ต้มมันไม่แตกหรอก
แล้วแบบแตกตุ๊บเลยอ่ะกระจุยกระจายหดติดเสื้อติดผ้าติดหน้าติดตา
<laughs> นึกภาพออก
เมื่อก่อนเลี้ยงไว้เยอะตรงบ้านล่างอ่ะตอนอยู่กับแม่ โอ้เลี้ยงไก่แจ้เต็มอ่ะแล้วก็เลี้ยงหมูด้วย แล้วก็ เลี้ยงขาย ไก่ มันชอบฟักไม่ออกไม่หมดหรอกมันไข่มันเยอะ บางลูก 15 ลูก
มันจะค้างเยอะ
แล้วแบบมันฟักเนี่ยไข่มันไม่อยู่ใน อกมันอะออกมาข้างนอกอะ
มันหลุดออกมาเนี่ยหลุดมาจากรัง แม่มันเกลี่ยออกหรือเปล่ามันรู้มันเสียป่ะ
แม่มันตัวมันเล็กแล้วไข่มันเยอะเงี้ยมันแบบมันอุกอุกอุก
เหรอ อุกไข่
หรือว่าฟักไข่อ่ะ
ฟักไข่นั่นแหละ
แล้วไข่มันไม่หมดอ่ะมันออกมาข้างนอกเงี้ยเนี่ย
มันกิ้งออก
ไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ได้อุณหภูมิปุ๊บมันก็เป็นไข่ค้างฮังเลย
อยากได้แบบอันแรกอ่ะอันแรกที่ผมกินอร่อยมากเลย มันรวมกันแบบพอดีเลยอ่ะ
บ่มีเป็นตัวเลยบ่
บะมีสักตัวเลยบะมีเลยบะหันเลย
ตัวน้อยๆบ่มีวะ
นี่
ถ้าลูกหนึ่งโหกินไปหลายลูกก็อิ่มมากเลย
เยอะเปลือกไข่หล่นเต็มเลย
กินไปครึ่งถาดละ
ไข่อันนั้นคนชอบก็มีนะ
อันนี้เป็นไข่
ที่เป็นตัว ไข่ต้มปกติแล้วเนี่ย
แต่เหม็นอยู่
ฝืดคอเด้อ <laughs> อันนี้ฝืดเลยล่ะ
ไอ้ฝืดคอ เอาข้าวโพดไป เดี๋ยวไปหาน้ำอีกอะ ไปลุง
อร่อยกว่าไข่ต้มปกติเนาะ
เออใช่
มันหนึบอ่ะ
นี่
น่าเอากินกับซีฟู้ด อร่อย หามาบ่อยๆเด้อทำเนี่ย
ไม่ค่อยเจอหรอกนี่ไปเจอที่ตลาดมา
เขาต้มมาให้เลยเนาะ
ต้มมาเลย โหเหลือเยอะไว้กินในมื้อต่อไปผมกินกันเป็น4 5 6 ฟองมั้ง
มือครึ่งถาดเลยอ่ะ <laughs> อร่อยอ่ะ
วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับผมมากินไข่ด้วยกันนะครับผมกินไข่เพื่อสุขภาพกินไข่แล้วจะมีโปรตีนสูงนะครับผม จะได้แข็งแรงมีเยอะ
ใช่
แข็งแรง
กินแล้วจะได้แข็งนะผม
วันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมเพียงนี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ